เออคือช่วงนี้อ่ะ พี่จะพาแดเนียลเขามาอยู่ที่นี่ด้วยสักพักนะ
ไม่ โอ้โห หยอกหยอกล้อเล่นนะหน้าจ่อยไม่ได้ สวัสดีค่ะพี่แดเนียล
สวัสดีครับ
ตามสบายเลยนะคะ แกล้งเล่นเฉย
ได้ครับ
แดเนียลนี่น้องสาวโปนะชื่อวิว เดี๋ยวแดเนียลเอากระเป๋าอะไปเก็บที่ห้องก่อนก็ได้แดเนียลเดินตรงไปนะฝั่งซ้ายมือห้องที่สอง แล้วเดี๋ยวโปตามไป
ได้ครับ
วิว
ๆ
แกแน่ใจนะว่าแกจะไม่อึดอัดอะที่พี่พาแฟนมาอยู่ที่นี่ด้วยอะ
ชิลๆนะพี่โป๋ไม่ต้องคิดมากหรอกนะสบาย
พี่ขอบใจแกมากเลยนะวิวที่เข้าใจพี่อ่ะแต่วิวไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะ แดเนียลอ่ะเขาเป็นคนดีไม่ทำตัวลุ่มล่ามหรอกเรื่องนั้นอ่ะไม่ต้องห่วงเลย งั้นเดี๋ยวพี่ไปช่วยแดเนียลเขาเก็บของก่อนละกันนะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวมาคุยด้วยใหม่
จ้า คอยดูเถอะฉันจะพามาสักสองคน อ้าวพี่แดเนียล กลับมาแล้วเหรอคะ แล้วพี่โป๋คะ
ใช่ครับ พี่โปไปกินงานเลี้ยงที่บริษัทอะคงจะกลับดึกๆอะครับ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวพี่แดเนียลเนี่ยกินข้าวก่อนได้เลยนะคะวิวทำพะโล้ไว้ให้
โห ขอบคุณมากนะครับว่าแต่จะอาบน้ำไปไหนเหรอ
อ๋อวิวว่าเดี๋ยววิวจะออกไปหาเพื่อนแป๊บหนึ่งอะค่ะ
ให้พี่ไปส่งบอกได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยววิวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
โอเคครับ
ชื่นใจ
วิว วิว วิว
อืมอะไรอะพี่โป๋
วิวพอดีว่าพี่มีงานด่วนอ่ะเดี๋ยวพี่ต้องรีบไปยังไงพี่ฝากวิวช่วยทำกับข้าวให้แดเนียลเขาหน่อยได้ไหมอ่ะพอดีว่าแดเนียลเขาไม่ถนัดเรื่องทำกับข้าวอ่ะแต่เรื่องงานบ้านเนี่ยนะถ้าวิวมีอะไรให้แดเนียลช่วยเนี่ยบอกได้เลยนะนางทำได้ทุกอย่างเลย
อ๋อ โอเคนะพี่โป๋ไม่ต้องเป็นห่วงเลยแฟนพี่ยังไม่อดตายหรอกนะแหม
ขอบใจมากนะน้องสาวสุดที่รักของพี่แล้วเดี๋ยวยังไงซื้อขนมมาฝาก
อ่ะดิว
ไปก่อนนะ
มีอะไรเหรอพี่ เข้ามาเลยประตูฉันไม่ได้ล็อก เฮ้ย อ้าว พี่แดเนียล
เออ
หนูนึกว่าพี่โป๋
พอดีพี่ว่าจะเอาผ้าไปซักอะ แล้ววิวมีผ้าให้พี่ซักไหมเดี๋ยวพี่ซักให้
อ๋อไม่เป็นไรดีกว่าค่ะเดี๋ยวพี่แดเนียลไปซักของตัวเองได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูซักเอง
โอเคครับ
เอ้า
พี่วิวกลับมาแล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วหิวอะไรไหมเดี๋ยวผมมาทำให้กิน
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่แดเนียลวิวกินกับเพื่อนมาแล้วค่ะ เดี๋ยววิวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ
โอเคครับ
พี่โป๋
มีอะไร
คือแบบ ตั้งแต่ที่พี่แดเนียลเขาเข้ามาอยู่ในบ้านเราอะ หนูรู้สึกเหมือนกับ มีคนมองหนูอยู่ตลอดเวลาเลยอะ
เฮ้ย แกคิดมากไปเองหรือเปล่าแดเนียลเขาเป็นคนดีนะ เขาไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก
จริงๆนะพี่โป๋คือวิวมั่นใจอะว่ามันแบบคอยมีสายตาเนี่ยจับจ้องวิวอยู่จริง
แต่เท่าที่ฉันรู้จักแดเนียลมาเนี่ย เขาเป็นคนที่ให้เกียรติผู้หญิงมากเลยนะ พี่ว่า เขาคงไม่ทำอะไรสกปรกแบบนั้นหรอกวิว
แต่พี่โป๋ก็เพิ่งคบกับเขาไม่ใช่หรอ บางทีเนี่ยพี่อาจจะยังไม่รู้จักนิสัยเขาดีจริงๆก็ได้นะ คนสมัยเนี้ยรู้หน้าไม่รู้ใจหรอกนะพี่โป๋
แล้วแกพูดแบบเนี้ย จะให้พี่ทำไงฮะ
เอางี้ไหม เรามาพิสูจน์กัน ว่าสิ่งที่วิวสงสัยเนี่ยมันจะจริงหรือเปล่า
พิสูจน์เหรอ
อืม
แดเนียล เดี๋ยวผมรีบไปทำงานก่อนนะ
โอเคครับ เรื่องที่บ้านน่ะไม่ต้องห่วงนะแล้วพี่เนี่ยจะจัดการเอง
อืม ขอบคุณนะ แดเนียลนี่น่ารักที่สุดเลยอ่ะ เออ เกือบลืมไปเลยอ่ะ นี่บอกว่าจะยืมรองเท้าวิวซะหน่อยอ่ะ แต่ลืมบอกมันเลยอ่ะ นี่สงสัยมันอาบน้ำอยู่มั้ง สายแล้วด้วยอ่ะบอกว่าโป๋รีบไปก่อนดีกว่า ไปก่อนนะ
โอเคครับ
พี่แดเนียล พี่แดเนียลอยู่แถวนี้หรือเปล่าคะ
เออวิวมีอะไรให้พี่ช่วยหรือเปล่า
อยู่ดีๆน้ำมันก็ไม่ไหลอะค่ะ พี่แดเนียลช่วยไปดูวาล์วน้ำให้วิวหน่อยได้ไหมคะ ไฟห้องน้ำมันก็ดันมาเสียอีกอะค่ะเนี่ย
ถ้างั้นน่ะเดี๋ยววิวเปิดประตูให้พี่ได้ไหมอ่ะเพราะว่าข้างในอ่ะมันมืดเดี๋ยววิวลื่นล้มอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่แดเนียลไปดูวาล์วน้ำให้วิวก็พอค่ะ
วิว เดี๋ยวพี่ไปดูวาล์วน้ำให้แต่ตอนเนี้ยวิวเปิดก่อนได้ไหมมันอันตรายเดี๋ยวอยู่ข้างในอ่ะวิวมองไม่เห็นนะ
ไม่ได้ค่ะ พอดีวิวกำลังแก้ผ้าอาบน้ำอยู่ด้วยค่ะพี่แดเนียล
ก็นั่นแหละพี่ถึงอยากเข้าไปดูไง อยู่ห้องน้ำมืดๆคนเดียวอ่ะ มันอันตรายนะวิว
จะดีเหรอคะ
ดีสิจ้าวิววิวรีบเปิดเร็วพี่อยากเข้าไปดูวิวอาบน้ำเร็วๆพี่ไม่ไหวแล้ว
นี่เมื่อกี้พี่แดเนียลพูดอะไรอะคะ
วิวถามเยอะวิวเปิดประตูให้พี่แล้วพี่ไม่ไหวแล้ว
อย่าพี่แดเนียลอย่าเข้ามานะคะอย่านะคะพี่บอกว่าอย่าไง
วิว
อย่าพี่แดเนียล
วิว โป๊ะ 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 เดนนี่อธิบายให้นะ โป๊ะ
นี่ยังจะแก้ตัวอีกเหรอ โปได้ยินทุกอย่างหมดแล้ว นี่แดเนียลคิดว่าโปโง่มากนะเหรอ
โอ้ โอ้ใจเย็นก่อนนะนะโปนะ
ยังจะให้โปใจเย็นได้อยู่อีกเหรอ น้องสาวของโป โดนผู้ชายที่โปคิดว่าโปไว้ใจได้มากที่สุดในชีวิตทำเรื่องแบบเนี้ย มันใจเย็นได้อยู่เหรอแดเนียล คนจิตใจสกปรก พยายามสร้างภาพตัวเองให้ดูดีอะ แต่ยังไง จิตใจมันก็สกปรกอยู่ดี มึงออกไปเลยนะ ออกจากบ้านของกูไปเลยแล้วไม่ต้องมาให้กูเห็นหน้าอีก
โอ้ครับเดเนียลขอโทษนะครับ แล้วโปรให้โอกาสเดเนียลได้ไหมเดเนียลสัญญานะเดเนียลจะไม่ทำอีกนะ
ปล่อย กูบอกให้มึงออกไป มึงจะออกไปดีๆ หรือจะให้กูโทรแจ้งตำรวจให้มาลากคอมึงออกไป
มึงออกไปเลยไอ้ทุเรศ
โอ๊ย
ออกไป
เฮ้ยกูออกก็ได้วะ คิดว่ากูจะแคร์เหรอเฮ้ยโถ่เว้ย
ไป
วิว ไม่เป็นไรนะ
หนูขอบใจพี่โป๋มากเลยนะ ที่เชื่อใจหนูอะ
อืม ก็แกเป็นน้องสาวพี่นี่ ถ้าพี่ไม่เชื่อน้องสาวตัวเอง เราจะให้พี่เชื่อใคร ยังไงอ่ะเราก็มีกันแค่สองคนพี่น้องไม่ใช่หรอ แก สำคัญที่สุดในชีวิตพี่อยู่แล้วนะ
เศร้าไหมเนี่ย
มีด่ามาจ้า